สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และเด็กๆอนุบาลสามที่น่ารักของคุณครูปานีทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เสริมประสบการณ์ เตรียมความพร้อมเรื่องหนูน้อยมีวินัย เด็กๆมีวินัยหรือเปล่า อ่า ให้เด็กๆเปิด หน้าที่ห้าสิบ นะคะ อ่า เปิดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ อ่านคำสั่งตามคุณครูเลยค่ะ ระบายสีภาพ อ่านตามเลยนะคะ ระบายสีภาพเด็กที่อ่านหนังสือ อ่า ดูนะคะ หนูน้อยมีวินัย ลองมาดูกันว่าเด็ก คนไหน มีวินัยนะคะ ค่ะ หลัง จากที่เด็ก อ่านหนังสือเสร็จแล้ว ควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ อ่า ฟังค่ะทีนี้ ให้เด็กๆอ่า ให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กที่อ่านหนังสือนี่นะคะ ให้เด็กๆระบายสี ส่วนด้านล่าง ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่เด็กควรปฏิบัติหลังจากอ่านหนังสือเสร็จแล้ว อ่านหนังสือเสร็จแล้วเดินหนีเลยใช่ไหมคะ หรือว่าอ่านหนังสือเสร็จแล้ว เอาหนังสือไปเก็บไว้ในตู้หนังสือให้เรียบร้อย ข้อไหนคะ ภาพไหนเอ่ย ที่เด็กควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆก็กาเครื่องหมายถูกเลยนะคะ อ่ะค่ะ อ่ะทีนี้ เด็กๆไปดูหน้าที่ห้าสิบเอ็ด ดูหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะ ตัดภาพด้านล่างมาปะติดในช่องว่างให้สัมพันธ์กันนะคะ อ่ะทีนี้ เด็กๆดูภาพด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะมี ตู้รองเท้า กล่องดินสอ แล้วก็ที่คว่ำแก้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนที่จะตัดให้เด็กๆระบายสีก่อนนะคะ ระบายสีเอาให้สวยที่สุดเลยนะคะ แล้วข้างบนด้วย ระบายสีภาพเด็กด้วยนะคะ พอระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆก็ตัดภาพข้าง ข้างล่างนะคะ เอาไปติดให้สัมพันธ์กับ ภาพด้านบนนะคะว่า เด็กคนแรกเขาถืออะไรคะ ถือดินสอใช่ไหมคะ จะต้องเก็บตรงไหนเอ่ย เด็กผู้ชายคนที่สอง ถือแก้วจะต้องเก็บตรงไหน รองเท้าจะต้องเก็บตรงไหน เด็กๆก็เอาไปติดให้มันสัมพันธ์กันนะคะ ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ เด็กๆวันนี้เก่งมากเลยนะคะ เก่งทุกคนเลยนะคะ เป็นเด็กดีมีวินัยทุกคนเลยนะคะ ค่ะ คุณครูก็ฝากให้เด็กทำงานหน้า ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อเอาให้สวยที่สุดที่สุดเลยตัวบรรจงเลยนะคะ ค่ะ อ่า ทีนี้ วันนี้นะคะ คุณครูฝากให้เด็กดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ระยะนี้ฝนตกใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็อย่าไปเล่นตากฝนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะเป็นหวัดเป็นไข้ได้นะคะ คุณครูเป็นห่วงสุขภาพเด็กๆนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวไปทำคลิปต่อไปอีกนะคะ บ๊ายบาย